มาฝึก upper body ของเราให้แข็งแรง firm และสวยกันค่ะ โปรแกรมนี้เราจะได้บริหารทั้งแขน ไหล่ หลัง และแกนกลางลำตัวค่ะ ดัมเบลที่ใช้น้ำหนัก 1-2 กิโลค่ะ เริ่มจากการคุกเข่าลงบนเบาะนะคะ เกร็งแกนกลางลำตัวไว้ ล็อกสะบักให้ดี ท่าแรก Y raise ถือดัมเบล 2 ลูกไว้ตรงกลางนะคะ แล้วออกแรงยกดัมเบลขึ้นเป็นตัว Y ตอนยกแขนขึ้นสูงสุด บีบสะบักเข้าหากันด้วยค่ะ ทำ 20 ครั้งพัก 1 นาที ท่าที่ 2 Palms up lateral raise ท่าเตรียมเหมือนเดิมค่ะ คุกเข่า หลังตรง เกร็งแกนกลางลำตัวไว้ ล็อกสะบัก หงายฝ่ามือขึ้น แล้วเริ่มทำท่า lateral raise ทำ 20 ครั้ง พัก 1 นาที ท่าที่ 3 around the world เหยียดแขนให้ตรงตลอดทุกการเคลื่อนไหวนะคะ หลังตรงและเกร็งแกนกลางลำตัวช่วยเยอะๆค่ะ ทำ 20 ครั้ง พัก 1 นาทีค่ะ ท่าที่ 4 shoulder rotation แนวตั้ง กางแขนออกทางด้านข้าง งอข้อศอกทำมุม 90 องศา พยายามให้แขนขนานกับพื้นไว้นะคะ ระดับของข้อศอกจะไม่สูงหรือต่ำจนเกินไป ตัวตรงแขนนิ่งไว้นะคะ เราจะขยับแค่แขนท่อนล่างค่ะ ทำ 20 ครั้งแล้วพัก 1 นาที ท่าที่ 5 shoulder rotation แนวนอน ตัวตรงหลังตรง เกร็งแกนกลางลำตัวเหมือนเดิมค่ะ หนีบข้อศอกไว้ข้างลำตัว เราจะขยับแค่ท่อนแขนท่อนล่าง เปิดออกทางด้านข้างค่ะ 20 ครั้งพัก 1 นาทีเหมือนเดิมค่ะ ท่าสุดท้าย face pull ค่ะ แขนตรงยกดัมเบลขึ้นทางด้านหน้า ให้ระดับของดัมเบลอยู่ประมาณหน้าผากค่ะ จากนั้นออกแรงดึงข้อศอกมาด้านหลัง บีบสะบักด้วยค่ะ ตำแหน่งของข้อศอกจะไม่อยู่ต่ำกว่าระดับหัวไหล่นะคะ ทำอีก 20 ครั้งเป็นอันจบ 1 เซตค่ะ พักได้ 1-2 นาที เราเริ่มทำท่าที่ 1 ใหม่ ขอทั้งหมด 4 เซตนะคะ